ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิว นะฮะของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะของทางค่าย KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับนี่หล่อมากรุ่นใหม่อย่างนี้แน่นอนนะฮะรูปทรง body นะครับก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะมีความหล่อมีความ modern แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีความบึกบึนนะฮะดูแข็งแรงทนทานเท่มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสีสันเนี่ยมาน่ารักมากๆนะฮะเป็นสีขาวเทาแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะครับที่ร้านไม่ได้มาแต่งสีเองนะเป็นสีเดิมๆนะฮะจากบริษัทที่หน้างานญี่ปุ่นนะครับทำออกมาเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อมากนะฮะสวยๆน่ารักน่ารักนะฮะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็แน่นอนรุ่นใหม่ safety จัดเต็มนะฮะระบบกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ระบบพัดลมของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่นะเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่ยางเยียงสวยนะครับเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะตามสายรถตักสามสองศูนย์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันต่อในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเจ้าตัวนี้นะก็จะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับสวยนะคันนี้นะครับ นะฮะ เนียนๆนะฮะตัวนี้นะครับเหล็กเหลือกนี้เงาเงาเงินเงินนะครับลูกค้าครับถือว่าสวยมากๆนะฮะตามรุ่นของเขานั่นแหละนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเดินไปนะฮะดูในส่วนของฝั่งหัวฉีดกันด้วยนะครับนี่นะฮะหล่อเหลามากๆคันนี้นะครับ อ่าโอเคเปิดเลยนะครับเชฟ นี่นะครับอันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับลูกค้า นะครับเนียนๆสวยๆแห้งๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมนี่สวยนะครับแขนเขินนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะจ๊ะลูกค้านี่สวยมากนะครับบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยรอยทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆนะครับเกียร์นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเกียร์กันหน่อยในส่วนเกียร์เป็นเกียร์รุ่นใหม่เป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนไม่ใช่ขออภัยความเร็วของเขาเนี่ยนะฮะจะควบคุมด้วยการเป็นใช้งานแบบเกียร์ออโต้นะครับก็คือผลักเดินหน้าเนี่ยเราก็เหยียบไปเลยแต่ก็ความเร็วในเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนนะฮะออโต้ไปตามความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับอารมณ์เนี่ยเหมือนกับรถเก๋งนะฮะรถกระบะของเราเลยนะครับขับเนี่ยง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าขับใช้งานง่ายมากๆเป็นเกียร์ออโต้นะเดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันหน่อยนะครับนี่นะฮะแห้งๆสายเสริมแห้งๆนะครับ นะ แห้งกริบนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะลองไอตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับกับเกียร์ที่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้ให้ดูด้วยนะครับชึบอ่ะขึ้นไปเลย นี่นะฮะหน้าตาด้านบนนะครับสวยเบาะเบอร์สวยนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะฮะนี่นะฮะสวยงามใช้งานง่ายกล้องหลังขึ้นจะเจ็บแบบนี้เลยนะครับดูง่ายนะครับนี่พวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็แน่นอนนะฮะมาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่ control เป็น control คู่แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดปั๊มให้ดูนะฮะ test ปั๊มนะครับกดตัวนะครับนี่ นะฮะลอยได้สบายๆนุ่มๆนะครับนี่นะฮะจังหวะยกแขนนะครับปื๊ดนี่ นุ่มดีมากๆตัวนี้นะครับอ่า ตามไม้ตามมือเลยนะครับบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมใช้งานนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันบ้างอย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้เนาะซึ่งนะฮะตัวเลขตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การเลือกใช้งานเกียร์แบบเกียร์ torque รุ่นเก่านะครับตัวนี้เนี่ยมันมีมาให้เราเนี่ยเลือกจำกัดเกียร์ของตัวรถได้นะครับว่าเราต้องการให้ตัวรถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับอย่างที่บอกด้านล่างเนาะคือรถเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยตามความเร็วของตัวรถนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกจำกัดได้ว่าเราต้องการให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนอย่างเช่นถ้าเกิดเลือกเกียร์สามอย่างนี้นะครับรถเนี่ยก็จะวิ่งแค่สามเกียร์นะครับหนึ่งไปสองไปสามแล้วก็หยุดอยู่แค่สามเลยจะไม่ข้ามไปสี่นะครับอ่าก็คือปรับขึ้นลงนะฮะตามความเร็วของตัวรถโดยจำกัดแค่เกียร์สามนะครับแต่ถ้าเกิดผมเลือกเกียร์สองแบบนี้นะฮะรถเนี่ยก็จะวิ่งแค่สองเกียร์นั่นเองนะครับหนึ่งสลับไปสองแค่นั้นเองนะครับอ่าหลักการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดแตกต่างนะฮะของเกียร์ปั๊มกับเกียร์ torque รุ่นเก่าเนี่ยก็คือเวลาการขับใช้งานเนี่ยเวลาที่เราใส่งานใส่ใช้งานเกียร์ปุ๊บเนี่ยนะฮะรถมันจะไม่ไหลนะลูกค้าครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่ต้องเหยียบคันเร่งก่อนนะครับเกียร์ถึงจะทำงานนะครับถ้าไม่เหยียบรถไม่ไหลเกียร์ไม่ทำงานนะครับอ่าเป็นเรื่องของเขานะแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยลูกค้าครับเขาจะช่วยเบรกไปเองในตัวด้วยนะครับนี่เดี๋ยวลองให้ดูนะครับเหยียบไปปุ๊บพอผ่อนคันเร่งปุ๊บนะฮะเขาจะเบรกเองแบบนี้นะครับนี่เป็นลมของเขานะซึ่งบอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับนี่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้งานขาข้างขวาเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่นะฮะและก็เรื่อง speed ต้นความแรงไม่ต้องพูดถึงนะฮะปูดปาร์ตนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยนะครับนี่นะฮะแรงดีนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหารถขุดต้องการความเป็นรุ่นใหม่ขับคล่องๆไวๆนะฮะนิ่มๆคล่องตัวทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับชุดพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยก็นิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นุ่มเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัวสามสองศูนย์รุ่นแปดคันนี้นะจ๊ะลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test นะฮะทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็แรงปั๊ม เครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยตามรายรุ่นใหม่เลยมาครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะจ๊ะก็จะได้ตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด ตัวท็อปรุ่นใหม่แล้วส่วนนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ